สวัสดีค่ะ หลังจากที่ลงคลิป Excel ไป สองสาม คลิปแล้วนะคะ วันนี้จะเปลี่ยนมา ลงคลิป ในรูปแบบของ Word ดูบ้างนะคะ พอดีมีน้องถามมาว่า ถ้าเราอยากเปลี่ยนตัวเลขให้เป็นตัวหนังสือใน Word เราสามารถทำได้ไหม วันนี้ก็เลยมาทำคลิปสอนการเปลี่ยนตัวเลขใน Word ดูนะคะ ตัวอย่างนะคะก็จะเป็นการทำหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ที่เราจะต้องระบุทั้งอัตราเงินเดือนที่เป็นตัวเลข แล้วก็ ระบุ ที่เป็นตัวหนังสือนะคะ เรามาดูวิธีการกันนะคะ ก่อนอื่น เราเอา cursor มาไว้ตรงกลางระหว่างวงเล็บนะคะ หลังจากนั้นกด Ctrl ตามด้วย เอฟ เก้า จะสังเกตว่ามีปีกกาเล็กๆขึ้นตรงนี้นะคะ หลังจากนั้น เราไปคุมตรงตัวเลขนะคะ เราก็จะไปที่ Insert เพื่อทำการ Bookmark ตรงนี้นะคะ Bookmark เสร็จเราจะตั้งชื่อนะคะ ว่า อะไรดี Total แล้วกันนะคะ พอเรากด Total เรา add เข้าไป แล้วเราก็จะกลับมาในปีกกา หลังจากนั้นพิมพ์สูตรค่ะ เริ่มต้นด้วยการกดเท่ากับ เมื่อกี้เราตั้งว่า total ใช่ไหมคะ แล้วก็ตามด้วย backslash คูณด้วย บาทเทคค่ะ บาทเทค หลังจากนั้นนะคะ กดด้วย เอฟ เก้า ค่ะ จะเห็นได้ว่า จะเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือแล้วนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ กรณีที่เราจะเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้นะคะ สมมติว่าเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน นะคะ สองหมื่นห้าพัน เรามาที่ตรงนี้แล้วเราก็กด เอฟ เก้า ค่ะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ เป็น สองหมื่นห้าพัน บาทถ้วน ค่ะ สำหรับอีกวิธีหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ ทำการ ออกหนังสือรับรองเงินเดือนเป็นในรูปแบบตาราง เดี๋ยวเราจะลบผลรวมออกก่อนนะคะ เราสามารถซ้ำในตัว Word ได้เหมือนกันนะคะ ลบออกก่อนอื่นเราก็ถ้ามีเงินเดือนเท่านี้ ค่าตำแหน่งเท่านี้ เรามาดูนะคะว่าวิธีที่เราจะรวมตัวเลขตรงนี้คือเราไปตรงไหนนะคะ ค่ะ เราจะไปที่ตัว Layout นะคะ Layout เราจะมีตรงนี้ค่ะ Formula พอเรากด Formula เสร็จ มันจะขึ้นอัตโนมัติว่าเป็น Sum above Sum ก็คือการรวม กดโอเคเลยค่ะ ตรงนี้จะขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วว่าตัวเลขสองบรรทัดนี้รวมกันได้ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท หลังจากนั้นถ้าเราต้องการเปลี่ยน ตรงนี้ให้เป็นตัวหนังสือใช่ไหมคะ ค่ะ วิธีการก็คือ ตรงนี้เราสามารถที่จะ กดไปที่ Formula เหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะมาพิมพ์สูตรในช่องนี้นะคะ สูตรก็คือเท่ากับ เราต้องการที่จะเปลี่ยนคอลัมน์ไหน ใน Word นะคะ อันเนี้ยช่องแรก คอลัมน์แรกจะเป็นคอลัมน์ A คอลัมน์นี้จะเป็นคอลัมน์ B นะคะ คอลัมน์นี้จะเป็นคอลัมน์ C เพราะฉะนั้นเราต้องการเปลี่ยนคอลัมน์ B ก็จะเป็น B บรรทัดที่ หนึ่ง สอง สาม บรรทัดที่ สาม ค่ะ backslash คูณด้วย บาทเทคเช่นเดิมค่ะ ค่ะ กดโอเคค่ะ ตัวหนังสือก็จะออกมาแล้วนะคะ สองหมื่น เอาให้ตัวใหญ่กว่านี้นิดนึงจะได้เห็นชัดๆ สองหมื่นหกพันแปดร้อย นะคะ ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้นะคะ เป็น สามพันห้าร้อย ตรงนี้เราแค่กด เอฟ เก้า ตัวเลขตรงนี้จะเปลี่ยน ตรงนี้เหมือนกันค่ะ มาคุมตรงนี้นะคะ กด เอฟ เก้า ตรงนี้จะเปลี่ยนค่ะ เป็น สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทถ้วนนะคะ ค่ะ ตัวอย่างนี้ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะนำไปใช้กับงานของตัวเองได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี